Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการพลัมคอนโดบางใหญ่สเตชั่น พลัมคอนโดบางใหญ่สเตชั่นคอนโดที่ออกแบบได้อย่างลงตัว มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส ล็อบบี้สูงกว่า ห้า เมตร ห้องอ่านหนังสือและพื้นที่สีเขียวกว่า สี่ ไร่ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคลองบางไผ่เพียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร หนึ่ง สถานีจากห้างเซ็นทรัลเวสเกต สะดวกสบายใกล้บิ๊กซีและตลาดบางใหญ่ ขนาดพื้นที่ สี่สิบหกจุดสองสาม ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการพลัมคอนโดบางใหญ่สเตชั่น โดยเริ่มจากฝั่งตรงข้าม เซ็นทรัลเวสเกต ขับมุ่งหน้าตรงไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายไปยังถนนทางหลวงชนบท หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ขับตรงต่อไปบนประมาณ สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.